สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัดเจนแล้วผู้กำกับยืนยันชัดสถานะแท้จริงพลอยแอนดริวหลังสะพัดซุ่มคบกัน เป็นที่ถูกจับตามองกันเป็นจำนวนมากค่ะ กับข่าวลือของนางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มแอนดริว เกร้กสันมาร่วมปีกว่าแล้ว ซึ่งทั้งคู่สนิทสนมกันจากการร่วมงานในละครสายลับรักป่วนเมื่อปี 2559 ซึ่งหลังจากมีข่าวออกมา แฟนๆ ก็เข้าไปคอมเมนต์เชียร์ให้เป็นเรื่องจริงในอินสตาแกรมของทั้งคู่ทันที ล่าสุดเพจเดลินิวเผยว่าได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพลอย เฌอมาลย์ ก็ได้รับการเปิดเผยด้วยน้ำเสียงสดใสว่า ข่าวของพลอยมีคนโทรมาถามพี่เยอะมาก แต่ไม่เป็นความจริง ตอนนี้พลอยยังโสดและอยู่ในช่วงพักจากการถ่ายละคร เพราะพลอยทำงานหนักและทุ่มเทกับงานเต็มที่ จริงๆข่าวนี้พลอยรู้แล้ว เขาก็ขำๆไม่รู้ข่าวมาได้ยังไง แต่เขาชิลๆ ส่วนพี่แอนดริวไม่แน่ใจว่ารู้ข่าวแล้วหรือยัง คือตัวพี่เขาเองเข้าใจว่ามีคนลุ้นน้องเยอะ แต่ตอนนี้ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ